ข้อดีคือจะทำให้ปลาคึกก่อหวอดดีนะครับ แล้วก็ทำให้ปลารัดกันง่ายขึ้นนะครับ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะฮะวิธีการทำน้ำหมัก สูตรของบ้านปลากัดระยองนะครับสูตรนี้นะครับจะทำให้ปลาคึกก่อหวอดดีนะครับเหมาะสำหรับการนำน้ำหมักนี้นะครับไปใช้ในการเพาะปลากัดนะครับหรือนำไปผสมพันธุ์นั่นเอง สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งมาชมคลิปผมครั้งแรกนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรา เอาละครับมาดูวิธีการทำกันเลย สำหรับวิธีการทำนะฮะน้ำหมักของบ้านปลากัดระยองนะครับเป็นน้ำหมักที่ เหมาะนะครับกับการนำไปเพาะปลากัดเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะสูตรนี้นะครับปลาจะคึกก่อหวอดดีนะครับ ลำดับแรกนะครับให้เพื่อนๆหาน้ำนะครับ ใส่ภาชนะใดก็ได้นะครับที่มีนะครับน้ำปริมาณแปดลิตรนะครับอันนี้ผมใส่ประมาณค่อนถังนะฮะปริมาณความจุแปดลิตรนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราใส่นะครับสีเสียดลงไป สีเสียดคืออะไรนะครับสีเสียดคือเปลือกไม้ชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าต้นสีเสียด โดยนะครับจะมีลักษณะเป็นฝอยนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับเขาจะเป็นเปลือกไม้นำมาทุบนำมาตีจนเป็นฝอยแบบนี้นะครับ คุณสมบัติของสีเสียดนะครับจะช่วยให้ เกล็ดนะครับของปลานะครับ เงางามนะครับ และนะครับยังมีสารเทนนินนะครับทำให้ปลาคึกนะครับก่อหวอดดีนะครับโดยปริมาณที่ใส่นะครับก็ประมาณหนึ่งกำมือแบบนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ สีเสียดที่ใช้นะครับก็ประมาณหนึ่งกำมือนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็น ใบหูกวางนะครับใบหูกวางก็เพื่อนๆก็รู้จักกันดีนะครับ สรรพคุณก็มีสารเทนนินนะครับทำให้ปลาคึกก่อหวอดดีอีกเช่นกันนะครับ นำมาฉีกใส่นะครับเยอะๆนะครับสักยี่สิบใบก็ได้นะครับโดยนะครับใส่แต่ใบนะครับไม่ใส่ก้านเดี่ยวนะก้านเดี่ยวคือก้านอย่างนี้นะครับไม่ใส่นะครับเพราะก้านแบบนี้นะครับใส่ลงไปจะทำให้น้ำหมักของเราเป็นเมือกได้นะครับกับใบหูกวางก็ ควรจะนำไปล้างน้ำนะครับก่อนจะนำมาทำนะฮะเพื่อนะครับบางทีในใบหูกวางนะครับอาจจะมีเศษฝุ่นนะครับแมลงต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำให้น้ำของเราเป็นเมือกได้นะครับ ก็ถ้าใคร หาได้เยอะใส่เยอะก็ดีนะครับใบหูกวาง แต่ถ้าเกิดใครหาได้จำกัดหรือไม่ค่อยมีก็ประมาณยี่สิบใบได้นะครับใบใหญ่ๆสักยี่สิบใบได้นะครับ สูตรนี้นะครับจะทำให้ปลาของท่านนะครับก่อหวอดดี เมื่อปลาก่อหวอดดีนะครับ ก็จะทำให้ปลาของท่านรัดดีนะครับ รัดดีก็จะทำให้ได้ลูกดกนะครับ ได้ลูกเยอะขึ้นนะครับ นี่ผมก็ล้างน้ำไปแล้วนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ใส่สีเสียดลงไปแล้วนะครับ ใส่ใบหูกวางไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะต้องหานั่นก็คือ ที ซี ไมซิน นะครับ ที ซี ไมซิน เป็นยาที่เพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ เป็นยาสำหรับคนนะครับ ที ซี ไมซิน แต่ เมื่อนำมาทำน้ำหมักนะครับ จะทำให้ปลาของท่านก่อหวอดดีนะครับ หวอดใหญ่หวอดหนานะครับ เพราะ ที ซี ไมซิน นะครับ ปริมาณที่แนะนำนะครับ ในน้ำแปดลิตรก็หนึ่งแคปซูลนะครับ แบบนี้ก็ใส่ลงไปเลยครับ นะครับ ใส่ลงไปครับ หลังจากใส่ ที ซี ไมซิน ไปแล้วนะครับ ก็ตามมาด้วย อะควอติก บี นะครับ อะควอติก บี หรือยาเหลืองนะครับ น้องๆมือใหม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านจำหน่าย ปลากะปลาสวยงามนะครับ หรือในพวก Lazada Shopee จะมีนะครับแปดลิตรก็ใส่ประมาณสามหยดนะครับ หยดให้ดูนะครับแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับแปดลิตรประมาณสามหยดนะครับ สรรพคุณของอะควอติก บี หรือยาเหลืองนะครับ จะทำให้มีสรรพคุณในการรักษา โรคต่างๆของปลาได้นะครับ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะครับ ต่อมานะครับ หลายๆท่านรู้จักดีนะครับ เกลือเม็ดนะฮะเน้นย้ำว่าต้องเป็นเกลือเม็ดเท่านั้นนะครับ เกลือเม็ดนี้นะครับ เราจะใส่อยู่ประมาณหนึ่งกำมือแบบนี้นะครับหนึ่งกำมือใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย ในส่วนของเกลือเม็ดนี้นะครับ จะใส่ตอนที่เราหมักก็ได้นะครับ หรือนะครับจะใส่หลังจากที่น้ำหมักของเรา ได้อายุแล้วก็ได้นะครับ หลังจากที่เติมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคนนะครับ คน คนนะครับ คนให้ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ผมจะหมักไว้แบบนี้นะครับสองวันนะครับ ก่อนนำมาใช้นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรน้ำหมักเข้มข้นนะครับ เหมาะในการนำไปเพาะปลากัดเป็นอย่างยิ่งนะครับ สรรพคุณนะครับทำให้ปลากัดคึกก่อหวอดดีนะครับ น้องๆมือใหม่หลายๆท่านถามผมมา ทางเพจเยอะมากนะครับ ว่าการเพาะปลากัด ต้องใส่น้ำหมักหรือเปล่านะครับ ผมจะตอบแบบนี้นะครับ การเพาะปลากัดจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่นะครับถ้าไม่ใส่ปลาจะไม่ค่อยรัดกันนะครับ ตัวผู้ไม่ก่อหวอดนะครับ สุขภาพของปลาเกิดมาสุขภาพจะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนั่นคือข้อเสียที่ไม่ใส่นะครับ ส่วนข้อดีก็ตรงข้ามกับข้อเสียเลยครับ ข้อดีคือจะทำให้ปลาคึกก่อหวอดดีนะครับ แล้วก็ทำให้ปลารัดกันง่ายขึ้นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำมือใหม่เพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ